อมละรวยมหาละรวยผู้ขาเสกใส่แป้งแล้วสิเป่าไปตามลม อมคาถารินทองของสัมมาพระโคดมสิจมหวย โอ้ยดอกมนกลา คาถาธรรมสุดสิ้นรินทองกาละเวกเสกมนขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้า ยาสุติงโหย ฟังแล้วมิดอิงกิ่งลืมเกี้ยวมาพันยาออกพุทโธสิมมาลีโอ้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 ยให้ก็กวมนอกคุ้มกัง คือถูกวานนะจังงังคุณผู้ฟังยังเอาห่วงนาปิดโจโมปิดดานปิดตะวันพังเก่ายังเอานอนจนแจ้ง โอ้ โอ้โอ้ พวกแม่ป่าพ่อลุงกับทั้งสาวซ้ำน้อยได้ฟังคอยแล้วคิดถึง ลืมฮอดมาเข่าหนึ่งสาวแม่อ้างแม่ไม้เจ้าภาพใจขาย พอ ลำวาดหมอสามเป่าสิเป่าแกนโอ้ยดอกลายน้อย โอ้ยไผได้ฟังลำคอยจนลืมมือ ยอดน้ำเต้า ละฟังแต่สามทุ่มมาไปจนนอดมือเศร้าให้มนเข้าดอกกอกวม สรุปความว่าแล้วฟังบุญทรงโซตายตะวันสายสามโมง เออโอ้ยจังศิลาดอกลงหาน โบแมนคุยโบมีหวานสิทธิ์ของพ่อจานบานคันได้เว้าแล้วต้องแน่ ละขอโทษเด้อคุณแม่ ฟังผมคุยแล้วสิคุย เอาคำเขา แม่นจุ่มลงโอเดละยายโอ้โอ้โอ้ โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย หัวหน้า นับเป็น